หมายข้างทางนะ ไม่น่าจะมีเจ้าของ กัดไม่โดนนะครับ อยู่ใต้หญ้านะครับ อยู่ใต้หญ้านะครับ พยายามกัดหลายรอบแล้วครับ โดนจนได้นะครับ ตื้ออยู่นาน ตื้ออยู่พักใหญ่เลยครับ โดนจนได้ครับ ใสอ้วนเลยครับปลาช่อนข้างทางนะครับน้ำก็กำลังจะแห้งนะครับ นี่ครับ ดูตัวครับ ใสสวยเลยครับตัวนี้ ครับกัดเข้าไปเต็มคำนะครับกบยาง ก็ตื้ออยู่พักใหญ่ครับมีหลายตัวที่กัด ก็เป็นตัวนี้ นะครับวนอยู่หลายรอบแล้วครับค่อยๆเคาะครับ หมายที่มี หญ้าเยอะนิดนึงครับค่อยๆเคาะค่อยๆลากมาครับใช้กบยางก็เห็นผลครับหมายนี้ นะครับหมายข้างทางครับช่อนไซส์สวยเลยครับอ้วนเลยครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่อง E-san Daily ครับใครที่รักกีฬาในการตกปลาก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับ กัดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเซตฮุกดูครับ ปล่อยก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ช่อนแหวนนะครับ ก็เป็นหมายเดิมนะครับโอ้ล่วง ครับ โอ้ โอ้ ฟิตจริงๆก็เป็นหมายเดิมนะครับที่ได้ไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับเป็นหมายเดิมนะครับที่ได้ไปเมื่อสักครู่ครับเดินตีไปเรื่อยเลยครับ เป็น หมายข้างทางครับ จะสังเกตเห็นครับแนวเสาไฟเนี่ยครับ ก็เราสามารถตีได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ใช้กบยางครับ นี่ครับ เคาะไปเรื่อยครับ ถ้ายังมีตัวอยู่ก็ เดินเคาะไปเรื่อยครับเพราะว่าตอนนี้ น้ำมัน ปลามารวมกันนะครับน้ำมันจะแห้งนะครับ ก็ลองใช้กบยางเคาะๆดูครับ โอเคครับสุดยอดครับ